อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหัดแฟมิลี่นะครับผม วันนี้เรามาแก้วิธีนะครับมะละกอใบเหลืองนะครับ ก็มาดูนะครับสาเหตุที่ว่าให้เกิดใบเหลืองอ่ะเพราะอะไรนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างไรนะครับ มาดูได้ครับวิธีของอาศักนะครับอาศักแก้ปัญหาหายมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าเราจะทำยังไงกับมะละกอใบเหลือง เป็นจุดด่างๆนะครับ ดูว่าเราทำยังไงนะครับผมมาดูครับมาดู มาดู <laughs> ครับ เนี่ยครับถ้าเราสังเกตเห็นใบมะละกอนะครับ มันมีจุดด่างๆเงี้ยครับทั่วไปเลยครับนะครับ ทั้งใบใหม่ใบเก่าเนี่ยครับ มันหลายท่านถามอาศักมานะครับ ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับ อาศักก็เลยทำให้ดูเลยครับ ว่าให้มันเป็นใบเหลืองยังไงนะครับ วันนี้ อาศักก็เลยมาทำให้ดูเลย กว่าจะเห็นกว่าจะเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ก็ต้องทำให้ใบเหลืองก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็คราวนี้นะครับ อาศักทำไว้สองต้นนะครับ มาดูนะครับอีกต้นนี้คือใบไม่เหลืองนะครับ มาดูครับว่าเราทำยังไง อีกต้นหนึ่งคือลักษณะอย่างไรที่ใบเหลืองนะครับ เดี๋ยวอาศักพาไปดูต้นที่ใบมันไม่เหลืองนะครับ ว่าอาศักว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาอย่างไรต้นที่ใบเหลืองนะครับ ผมครับผมมาดูครับมาดูครับผมนี่ครับต้นที่สองนะครับ ต้นที่อาศักปลูกเอาไว้ต้นนี้นะครับปลูกพร้อมกันนะครับ ใบไม่เหลืองนะครับ ผมคราวนี้เรามาสังเกตต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้ไม่ใบเหลืองนะครับ ปกตินะครับ เราสังเกตต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้เนี่ยจะเป็นมะละกอที่อาศักน่ะเสียบยอดนะครับ เนี่ยเสียบยอด และคราวนี้เห็นไหมครับ ดินมันจะโล่งนะครับ เราสังเกตนะครับ ว่าต้นนี้นี่คือการจัดการของเรานะครับ ดีนะครับ น้ำถ่ายเทดีนะครับ มันเป็นนูนออกมานะครับผม เพราะฉะนั้นคือมันจะเราจะทำร่องขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสังเกตรากมันจะลอยอยู่เห็นไหมครับรากตรงนี้มันจะลอยอยู่ แล้วก็มันไม่มีเชื้อราในรากนั่นเอง มันก็อากาศโปร่งโล่งสบาย มันก็ไม่ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ มันก็ต้นสมบูรณ์นะครับ ไม่มีใบเหลืองนะครับต้นนี้ นี่คืออาศักเปรียบเทียบให้ดูว่าเราปลูกไปสองต้นนะครับ แต่อีกต้นหนึ่งเหลือง อีกต้นไม่เหลืองนะครับ มาดูเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับ ดูโคนโล่งนะครับ ไปดูอีกต้นนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวอาศักพาไปดูว่าต้นนี้ มาดูต้นนี้นะครับ สาเหตุที่ใบเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันนะครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ อันนี้คือเห็นไหมครับ โคนต้นมันรกไป มันไม่ถ่ายเทนะครับ แล้วก็มีพวก หญ้าทับถมกันนะครับ ทำให้ ต้นเนี้ยมีเชื้อรานะครับ และพอเป็นเชื้อรา เห็นไหมครับ อันนี้เป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับ ที่อาศักดิ์ นำมาปลูกไว้ เห็นไหมครับ มันออกดอกแล้วนะครับ ต้นนิดเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับอาศักแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเอวเลยนะ มันจะเป็นดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้ว มันจะออกดอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือโคนมันอะโคนมันรกนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ไอ้โคนต้นอะ มันชื้นเกินไปนะครับ เพราะมันมีหญ้าเล็กๆอยู่ วิธีแก้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูครับมาดู นะครับ คลิปนี้ มาดูง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวใบใหม่งอกขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่เป็นลายนะครับ ยังไม่เป็นจุดนะเพราะฉะนั้น เพราะมันขาดแสงแดดนั่นเองครับผม สาเหตุก็คือ มันขาดแสงแดด และมันทำให้ต้นใต้ต้นเนี่ยมีอุณหภูมิความชื้นมากเกินไปนะครับ และทำให้เกิดเชื้อราในรากนะครับ แล้วก็ทำให้ใบเป็นจุดนั่นเองครับผม ง่ายๆครับไม่ต้อง อะไรง่ายๆ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้นะครับ เราทำยังไงนะครับผมง่ายๆเหมือนกันวิธีแก้นะครับ ผมมาดูครับมาดู ครับผมขั้นตอนแรกก็คือต้องถอนหญ้าออกนะครับ ถอนหญ้ารอบโคนต้นนะครับนี่อาศักใช้คราดนะครับวันนี้ใช้คราดถอนนะครับ แต่ถอนเฉพาะหญ้านะครับไม่ได้เอาดินออกนะครับ เดี๋ยวทำให้รากเขาเสียหายนะครับ เพื่อที่จะให้แสงแดดนั้นส่องมาถึงโคนต้นได้ดีนะครับ เมื่อถอนหญ้าออกหมดนะครับคราวนี้เราก็เอามาใบที่ว่า ใบด่างนะใบที่ เหลืองมีจุดเหลืองๆอ่ะ ก็เอาออกหมดนะครับเอาออกให้หมดแล้วก็เอาไปทิ้งให้ไกลต้นนะครับ อย่าให้อยู่ตรงนี้นะครับเชื้อราเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับเอาออกให้หมดครับ ก็ให้ยังเหลือยอดอยู่บ้างครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำการสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ คราวนี้นะครับพอหลังจากเรา เอาเนี่ยครับ หลังจาก เราถากหญ้า บริเวณรอบโคนเสร็จนะครับ เรามาดูครับว่าข้างใต้โคนนี่มันจะมีอะไรอยู่นะครับมาดูครับ ครับผม มาสังเกตนะครับเราต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับผม ว่ามันมีอะไรนะครับผม คราวนี้นะครับ เรามาดูสาเหตุนะครับที่มันเกิดนะครับเห็นไหมครับ พอมันรกใต้โคนต้นมันรกนะครับเนี่ยพวกรากเนี่ยครับ มันจะมีรากขาวๆอยู่นี่คือรากของมะละกอนะครับ มันจะไม่โดนแดดนั่นเองครับมันจะซีดขาวแล้วก็มันทำให้ แล้วก็แมลงศัตรูของมันอ่ะ จะมาอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับไอตัวนี้เลยครับมันจะมากัดกินรากนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเชื้อรานั่นเอง พอมันโดน เนี่ยครับ พอรากมันไม่โดนแดดปุ๊บเนี่ยพวกแบคทีเรียอะไรมันก็มากัดกิน พวกเชื้อราพวกอะไรพวกนี้ครับ คราวนี้วิธีแก้ของเรานะครับ อาศักจะใช้ ถ่านนะครับถ่าน ในถ่านนั้นนะครับเดี๋ยวอาศักจะมาดูนะครับว่าทำไงนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ ถ่านนะครับ ถ่านที่เราหมกถ่าน ในครัวเรือนนี่แหละครับ อาศัก จะเอาถ่านพวกนี้นะครับ แล้วก็ กับน้ำส้มฟันไม้นะครับ อันนี้คือน้ำส้มฟันไม้ที่อาศักผสมน้ำแล้วแล้วก็นี่ถ่านนะครับ ถ่านพวกนี้อาศักจะบดนะครับแล้วก็โรยใต้โคนต้นแล้วก็ใช้น้ำส้มฟันไม้ฉีดตรงลำต้นนะครับ เพื่อที่ว่าจะกำจัดเชื้อรานะครับให้ออกไปจาก ต้นมะละกอต้นนี้นะครับเพื่อที่ว่า มันจะได้โตไวนะครับแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ พอลำต้นมัน โคนต้นมันรกเนี่ยช่วงฤดูฝนเนี่ยมันทำให้เกิดความชื้นทำให้เกิดความชื้นปุ๊บ หนึ่งก็คือศัตรูเห็นไหมครับนี่คือนี่ แมลงตัวนี้ครับคือศัตรูของมัน ศัตรูของมะละกอนะครับที่จะมากัดกินรากข้างล่างนะครับ ที่หนึ่งนะครับสอง พวกแมลงต่างๆเนี่ยครับพวก หอยทากนะครับ หอยทากพวกนี้มันก็มาอยู่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพอเรามี พวก ที่เถ้าถ่านในพวกนี้หรือว่า ถ่านที่เราเอามาตำให้ละเอียดแล้วก็เรามาโรยใต้โคนต้นเนี่ย มันจะมีซิลิก้านะครับช่วย ไล่แมลงนะครับกำจัดศัตรูพืชนะครับซิลิก้านะครับ แล้วก็ช่วยในการ ขี้เถ้าถ่านไม่ใช่ ขี้เถ้าถ่านนะครับมันจะช่วยไล่แมลงศัตรูพืชหนึ่งครับแล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อรานะครับ แล้วก็ช่วยไล่แมลงแล้วก็ ในซิลิก้าก็มีสารช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับมีโพแทสเซียมอะไรพวกนี้ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนั่นเอง ช่วยกำจัดเชื้อราในเมื่อไม่มีเชื้อรามันโดนแสงแดดดีอะไรดี มันก็ทำให้พืช มีแสงแดดในการ ทำเร่งสารคลอโรฟิลนะครับในเมื่อ ครัวเรือนมันมีการหุงต้มมันก็มีการส่งลงมายังรากอะไรสมบูรณ์หมดมันก็เรามาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราแก้ปัญหาเชื้อรานะครับด้วยการ มาดูครับว่าสักทำไงนะครับผม ในวิธีนี้นะครับมาดูกันครับมาดูกัน เป็นเคล็ด อาศักจะใช้วิธีแบบบ้านๆแบบธรรมชาตินะครับจะไม่ใช้วิธีแบบใช้สารเคมีนะครับ เพราะถ้าใช้สารเคมีเนี่ยหนึ่งคือมันทำร้ายเรานะครับสอง มันทำร้ายคนที่เราเอามะละกอไปขายด้วยนะครับผมแล้วก็มันทำการละเมิดต่อเขาด้วยก็คือเอาสารพิษไปให้เขานั่นเองนะครับ อาศักใช้วิธีการธรรมชาตินะครับมาดูครับมาดู ครับคราวนี้มาดูนะครับว่าเราใช้วิธีการอย่างไรนะครับ เราอย่าเพิ่ง ฉีดน้ำส้มฟันไม้นะครับเราต้องทำฐานให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วเราจะฉีดน้ำส้มฟันไม้ไปทีหลังนะครับ เพื่อที่ว่าฐานพวกนี้นะครับมันจะได้เก็บความชื้นไว้ให้เราด้วยนะครับเวลาใส่น้ำส้มฟันไม้เข้าไปนะครับ คราวนี้เราเอาก้อนหินมา2ก้อนนะครับอาศักใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับ ทุบเลยครับ เราต้องการจะใส่ตรงไหนเราทุบไปเลย หรือบางคนตำมาเลยก่อนก็ได้ครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้เลยครับทุบเลย เป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ แล้วแต่ทุบไปเลย นะครับ ถ่านพวกนี้นะครับ หรือถ้าใครมีขี้เถ้าถ่านนะครับก็ใช้ขี้เถ้าถ่านด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้อาศักไม่ค่อยจะต้มน้ำร้อนนะครับไม่ค่อยจะต้มน้ำร้อนแล้วก็อาศักไม่ได้ เผาถ่านด้วยเพราะอากาศชื้นครับช่วงนี้ ไม้ฟืนอะไรก็ไม่ค่อยเรียบร้อย ก็เลยไม่ได้ต้มนะครับ ก็เลยไม่มีขี้เถ้าถ่านนะครับก็นี่เอาถ่านที่อาศัก ทำการเผาถ่านมาแต่ก่อนนะครับก็เอามา โรยไว้รอบโคนต้นนะครับผม ในขี้เถ้าถ่านนี้นะครับ มีสารอาหารมากมายทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารเสริมของพืชนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ ขอทำด้วยสิครับ ขอทำด้วยคนนะครับ เอ้ย เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไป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  เอ้ย คุณจะทำงาน เออ ไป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 กินหญ้าไป
ตอนนี้ก็เอาโรยไปทั่วโคนต้นแล้วครับ
อ๋อมายุ่งก็ได้ไปละ
คราวนี้นะครับ น้ำส้มฟันไม้นะครับฉีดเข้าไปเลย พ่นเข้าไปเลย รอบโคนต้นนะครับ น้ำส้มฟันไม้นี่ก็ช่วยไล่แมลงแล้วก็มีจุลินทรีย์หลายๆชนิดนะครับ ที่อยู่ในน้ำส้มฟันไม้ เพื่อช่วยให้ ต้นไม้นั้นนะครับ ไม่มีเชื้อรานั่นเองครับผม และนี่อาศักก็แอบใส่ไตโคโดมาไปด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไปกินเชื้อรานะครับ ที่ ขึ้นนะครับ ตรงโคนต้นไม้นะครับ นั่นเลย อากาศ ยามเช้าแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ให้เราทำตอนเช้านะครับเพราะตอนเที่ยงเนี่ยจะมีแสงแดดนะครับจะได้มาเผานะครับผมถ้าทำตอนเย็นเนี่ยมันจะไม่ช่วยอะไรนะครับ ต้องทำให้ตอนเช้าเลยนะครับเพื่อที่ว่า ไอ้ พวกราเนี่ยพอเจอแสงแดดตอนเที่ยงเนี่ยมันจะได้ ตายไปเลยนะครับ เชื้อราเนี่ยพอเจออุณหภูมิที่ร้อนร้อนนะครับมันจะตายไปโดยปริยายแล้วก็เชื้อราพวกนี้นะครับก็จะเป็นอาหารให้ไตรโคเดอร์มานั่นเองครับ ครับบรรยากาศตอนเช้านี่รู้สึกจะดีมากนะครับไก่ก็ไข่ก็ขึ้นไข่นะครับกระตากกระตากตอนเช้าเนี่ยโอ้โหเสียงไพเราะมากครับผม
นะครับ อันนี้คือวิธีนะครับวิธีรักษานะครับ คือเอาขี้เถ้าถ่านนะครับ
นี่แหละครับ
หรือว่าถ่านก็แล้วแต่นะครับมาโขลกๆให้ละเอียดนะครับ
คือธรรมชาตินะครับ
แล้วก็โรยตามโคนต้นนะครับทำให้แมลงหนึ่งก็คือพวกหอยทากนะครับ หรือพวกแมลงเนี่ยจะไม่มากัดกินรากของมันนะครับทำไม่ให้รากมันเสียหายนะครับ ต้นไม้เนี่ยถ้ารากมันเสียหายนะครับใบมันก็เสียหายนะครับผม พวกแมลงอะไรก็จะหายหมดเลยขั้นตอนแรกก็คือเอาขยะเอาถอนหญ้าใต้โคนต้นก่อน อันที่สองก็คือเอา พวกถ่านไม้หรือว่าพวก ขี้เถ้าถ่านเอามาโรยใต้โคนต้นนะครับ อันที่สามก็คือใช้น้ำส้มฟันไม้นะครับฉีดตรงใบนะครับ เพื่อเพิ่มให้มันเร่งรากเร่งใบนะครับ ให้มันสร้างเป็นพวก คลอโรฟิลนะครับเพื่อที่จะ ทำการ ให้ครัวของมันนะครับคือพูดง่ายๆว่า ให้ครัวของพืช สะอาดนะครับแล้วก็ ทำให้พืชนั้น กลับมา แข็งแรงได้ดังเดิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพอแดดออกอะไรก็ลงมาส่องลงมามันก็ทำให้เชื้อรานั้นหายไปนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาศักดิ์นะครับวันหลังอาศักดิ์จะได้มีคลิปดีๆนะครับ คลิปในการรักษานะครับ โรค โดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ มาฝากนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ปลูกมะละกอหรือผักต่างๆเอาไว้กินเองนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายของเรานั้นปลอดสารพิษนะครับ สารพิษนานาชนิดนั่นเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคนะครับ โรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ปลูกผักกินเองนั้นคือเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เรานั้น ปราศจากสารพิษนะครับ หรือสารเคมีที่ จะนำพาไปสู่ร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้อาศักดิ์นำวิธีแก้ มะละกอใบหยิกใบเหลืองนะครับ มาให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ มีความรู้อีกมากมายนะครับ ที่เรายังค้นหาไม่เจอ และก็เรายัง ไม่ได้เรียนรู้นะครับ อย่าลืมนะครับ คนเรานะครับจะไม่อิ่มกับการเรียนรู้หรอกครับ เพราะการเรียนรู้นั้นมีตั้งแต่ในเปลนะครับ ยันถึงวันตายเลยครับ อย่าลืมฝังศพนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สำหรับการทำเกษตรนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขมีความแข็งแรงพลานามัยดีสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับผม